สนับสนุนโดยกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
I've seen the lights in the sky, in the skies are like fireflies, burning bright, just to vanish in the dark.
หลังเลนครับวันนี้พี่พาหลังเลนมาทานอาหารไทยแบบว่าเรียกว่าอาหารไทยที่ดังไปสู่ระดับโลกกันเลยนะที่ร้าน
ครับผม
Mango Tree แห่งนี้และนี่ก็คือคุณทรีผู้จัดการร้านครับสวัสดีครับ
อืม โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตะกี้ผมบอกน้องไปว่าร้านนี้ดังระดับโลกนี่จริงไหมครับคุณทรี
ผมขอยืนยันว่าจริงครับ
ครับ
ของเราเนี่ยนอกจากมีสาขาในประเทศไทยเยอะแล้วเนี่ยเรายังมีในอีกหลายๆประเทศด้วย
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
อืม
ลอนดอน
ลอนดอนประเทศอังกฤษ
อืม
โตเกียว
โตเกียวประเทศญี่ปุ่น
โอ้โห
ดูไบ
ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เรียกว่าเป็นเมื
สาระ อ่าไม่ธรรมดา
องเศรษฐกิจโลกเลยแต่ละจุดนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
มาพูดถึงอาหารบ้าง
ครับ
อาหารของ Mango Tree
ครับ
ก็จะเน้นที่อาหารไทยซะส่วนใหญ่
เป็นอาหารไทยล้วนๆเลยครับ
ล้วนๆเลย
อืม
ครับ
แล้วอาหารไทยของ Mango Tree โดดเด่นกว่าอาหารไทยที่อื่นยังไงครับ
เราจะคงความเป็นไทย
ครับ
อืม
ความเป็น original ของไทย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสมุนไพรต่างๆ
อ่าฮะ
ที่เข้มข้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบที่ ใหม่สด
อ่าฮะ
จึงทำให้ Mango Tree เนี่ยได้รับการยอมรับจาก ทั้ง
นักชิมทั่วโลก
นักชิมทั่วโลก
นั่นหมายความว่าจะไปกิน Mango Tree สาขาไหนก็ตามในโลกเนี่ยมาตรฐานเดียวกันหมด
มาหาเดียวกันหมด
โอ้โห
และที่สำคัญอีกนิดนึงเนี่ย
สุดยอด
ครับ
ที่โตเกียวญี่ปุ่นเนี่ยเรากำลังจะได้มิชลินที่นั่น
กำลังจะได้มิชลิน
ใช่ครับ
เป็นร้านอาหารไทยเพียงไม่กี่ร้านด้วย
ไม่กี่ร้าน
ที่จะได้มิชลินสตาร์รู้จักไหมมิชลินสตาร์คืออะไร
ยางรถยนต์นะฮะ
ใช่ฮะถูกต้องฮะ เป็นการให้คะแนนของร้านอาหารที่มีหนึ่งอาหารดีบริการดีบรรยากาศร้านดี
<laughs> อ๋อ ครับอ๋อ
ยิ่งได้ดาวมากก็แสดงว่าร้านนั้นมีคุณภาพที่ดีมากเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ
โดยการทำการสำรวจโดยมิชลินที่เป็นยางรถยนต์นี่แหละครับ
อ๋อจริงเนี่ยพี่นี่ผมทายถูกใช่ไหมเนี่ย
จริงๆนี่เรื่องจริง นี่เรื่องจริงทายถูกถูกต้องถูกต้องเลยแล้วร้านอาหารไทยในโลกนี้
โอ้โห เฮ้ยเก่งเว้ยเฮ้ยเก่งเฉย
ก็น้อยมาก เพราะอาหารไทยเป็นอาหารที่ทำค่อนข้างยาก
ใช่ครับ
อืม
แต่สิ่งที่อาหารไทยจะได้ก็รสชาติแล้วก็บริการแล้วก็บรรยากาศของร้านที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ขออนุญาตแนะนำจานนี้เลยครับทีเด็ดของเรา
ครับผม
ครับผม
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
แกงเผ็ดเป็ดย่าง อืม
ที่ว่าเด็ดนี่เด็ดยังไงครับ
ตัวน้ำซอสของเราเนี่ย
ครับ
จะถูกปรุงรสพิเศษออกมาไม่เหมือนใคร
อืม
ไม่เหมือนใคร
รสชาติเนี่ยจะไม่สไปซี่มาก
อ่าฮะ
ไม่เผ็ดมาก
ครับ
ครับผม
มันจะกลมกล่อมเหมาะสำหรับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
อืม
ผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสดอาหารระดับโลกกันเลยทีเดียว
อืม
ชาวต่างชาติรู้จักกันหมดดังไปทั่วโลกของเราพิเศษไงครับ
ดังไปทั่วโลกรู้จักกันหมด สังเกตได้การตกแต่งก็ไม่เหมือนคนอื่นละ
อืมใช่ใช่ผมชอบตรงแบบตะข่ายตะข่ายเนี้ย
ผมจะมี ครับเป็นแห
เป็นแหจับกุ้ง
ลงไป
อ่า
แล้วกุ้งเนี่ยสังเกตได้ว่าเป็นกุ้งที่ ตัว
เราใช้ตัวใหญ่ๆเลย
อ่าฮะ
ใหญ่ๆเลย
อืมเป็นกุ้งตัวผู้ตัวเมียครับ อ๋อไม่เป็นไรผมถามเฉยๆผมถามเฉย
ยำส้มโอ
ยำส้มโอกุ้งสด
กุ้งสด
ๆกุ้งสด
เราใช้ มะพร้าว มันจะได้ความมันของมะพร้าว
ไหนครับ
นี่ไงดูดีๆดำๆที่เราเห็นเนี่ย
อ๋
ใช่ครับ
ก็คื
มะพร้าวคั่ว
อ แล้ว
อที่หลังจากคั้นกะทิเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือกากใช่ไหมเอานั่นไปคั่ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ครับ
เอานั่นไปคั่วให้มันหอมแล้วเอา
อ๋อ
ใช่ครับ
อืมเหมือน
มาผสมตรงนี้ก็จะรสชาติหอมๆหน่อย
ใช่ครับ
เนื้อมะพร้าวที่คั่วมาแล้ว
ใช่ครับ
ใช่แหมสาม
ใช่ครับ
อืม
อย่างนี้เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของแมงโก้ทรีเลย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ขออนุญาตนะครับคุณทรีขออนุญาตชิมหน่อยนะครับ
เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ
โอ้ยพี่
ฮะ
ก่อนจะชิมครับ
โอ้โหถ่ายรูป
มันมีธรรมเนียมนี่โอ้
โอ้โห
ลงเฟซอัพเฟซกุ๊กกิ๊กหน่อย
วัยรุ่นจริงๆ
อะโธ่
You're almost home. You're almost home. I've seen the light in the sky, in the skies are like fireflies.
เป็นไงบ้างครับหลังเลนวันนี้ร่วมคลิกไปเที่ยวไปกับพี่
อ๋อสนุกมากเลยพี่เพราะว่าได้รู้เรื่องของจักรยานด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายได้อะไรต่างๆเลย
ใช่ไหมต่อไปเวลาซื้อจักรยานไม่ใช่สักแต่ว่าซื้อเราก็ต้องรู้ข้อมูลของเขาด้วยจะได้ปั่นและมีสุขภาพที่ดี
ใช่ครับ ใช่ ว่า ไข่เราห่างจากคานจักรยานขนาดไหนอะ
<laughs> อันนี้สำคัญ
<laughs> สำคัญมาก
แล้วก็มาปิดท้ายด้วยการทานอาหารไทยอร่อยๆที่แมงโก้ทรีแห่งนี้
ครับผมโอ้โหอร่อยมากพี่ประทับใจเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมเคยมานะที่เนี่ย
อร่อยมากนะ ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับต้องขอขอบคุณพี่น็อตมากเลยครับ
อ๋อ ขอบคุณเหมือนกันถ้าหลังเลนไม่มาพี่ก็ไม่ได้มาครั้งแรกเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
<laughs>
โอ้โห
วันนี้ขอบคุณหลังเลนมากๆเลยนะครับแต่ว่าสัปดาห์หน้ายังอยู่ด้วยกัน
ครับผม เฮ้ยจริงป่ะพี่
จริงจริงจริง
นี่ ยังพี่ชอบชื่นชมผมขนาดนั้นเลยเหรอให้ผมอยู่ต่อด้วยเหรอ
เอาจริงๆเปล่า
อ่ะ
ไหนๆมาแล้วต้องใช้ให้คุ้มไง
อ๋อโอ้ พี่เอ้ยพี่ก็พูดตรงเกินนะ
<laughs> สัปดาห์ โอ๊ยพี่ชอบหลังเลนมากๆเลยมาด้วยแล้วสนุกจริงๆ
อ๋อ
ดีไหม
โอ้จริงใจมากเลยอะ
กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับในรายการคลิกไปเที่ยวไปทุกวันเสาร์เวลา 20:30 นทาง Travel Channel TrueVisions 89 กับ 50 นะครับวันนี้ลาไปก่อนขอขอบคุณกรมการท่องเที่ยวสำหรับข้อมูลการท่องเที่ยวดีๆนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
Don't believe in everything you think you know. When you're almost there and you're almost home.